อะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแบบ เป็นตัวเดินตามอะไรเงี้ยมันก็อาจคนก็จะไม่ค่อยมอง ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเข้าใจนะครับ แต่ว่า อยากจะให้ทุกคนได้เห็นบ้างนะครับ ว่า เอ้ยดาวร้ายคนเนี้ย อย่างน้อยอะเวลาที่มันมีบทบาทได้รับโอกาสจากเพื่อนมีบทบาทนะ เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ยังไม่ได้นอนครับเพิ่งถึงที่พักครับเพิ่งถึงที่พักถึงเสร็จเอาของเข้าห้องเสร็จก็ มา เอ่อ มาไลฟ์นะครับ ฝากกำลังใจในช่วงเช้านี้ เพราะว่าตอนเย็นน่ะ เอ่อตอนเย็นน่ะผมผมไลฟ์แล้วเหมือนกับว่า อาจจะแบบ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีรางวัลสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเวลามาไลฟ์ตรงช่วงเช้าบ้างนะครับ เป็นช่วงตีสามตีสี่บ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเผื่อมีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี จากต่างประเทศอะไรเงี้ย เวลามันไม่ตรงกันอยู่แล้วใช่ไหมใช่ นะเข้าเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจกันบ้าง นะครับ ทุกคนผมฝากกำลังใจได้ไหมสำหรับงานคืนนี้เย็นๆศิลปินไลฟ์เยอะใช่ครับ ศิลปินไลฟ์เยอะ ผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเวลามาไลฟ์ช่วงเช้าบ้าง ช่วงบ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางวันก็อาจจะมาร้องเพลงให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ยังไงผมฝากฝากกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ มาช่วยกันตรงกันเต็งได้นะครับสำหรับงานคืนนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับดาวร้ายได้ ช่วยกันคนละหนึ่งแดงสองแดงเนี้ยรวมๆกันนะมันจะเป็นสิบแดงเป็นยี่สิบแดง แล้วก็ อาจจะเป็นห้าสิบแดงสามสิบแดงสี่สิบแดงห้าสิบแดงเลยก็ได้ นะครับ ก็ เราไม่มีการบังคับ ไม่มีการที่จะ มาจู้มาจี้ให้ทุกคนต้องมาติ้งให้กับผม แต่ว่า ยังไงก็ ฝากดาวร้ายคนนี้ไว้สักคนหนึ่งฝาก โยนไว้อีกสักคนหนึ่งนะ ทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสอย่างอื่นเลย โฟกัสที่ผม นะครับ โฟกัสที่ผม โฟกัสที่ผลงานด้านหน้าเวที อย่าไปโฟกัสอะไรให้มันมากมาย เชื่อเลยว่า มันไม่มีความสุขหรอก ถ้าทุกคนไปโฟกัส อะไรมากมายแบบ เกินเกิน นอกเหนือจากจากผลงานอ่ะ อืม นอกเหนือจากผลงานอะ ไม่อยากให้โฟกัส อยากให้โฟโฟกัสความสุขด้านหน้าเวทีแค่นั้นเอง ผมคิดว่าแบบนั้น นะครับ ก็ ฝากรักดาวร้ายคนนี้สักคนหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้รักใคร ยังไม่ได้ support ใครหรือว่ายังไม่ได้ที่จะติดตามใครนะครับ ฝากดาวร้ายคนนี้ไว้อีกสักคนนะทุกคน เมื่อคืนสนุกมากๆเลยนะทุกคน หนูจะไปเจอใครคนแรกแต่ต้องรอดูต้องลุ้นเอา ต้องลุ้นเอาต้องลุ้นเอา นะครับ คุณเต้เต้สวัสดีครับ นะครับ ฝากกำลังใจให้กับดาวไลน์ได้นะทุกคนจ๋า มาช่วยติ้งกันได้นะไม่ติ้งไม่เป็นไรก็มานั่งคุยกันได้นะ นะครับไม่มีการ